สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากับคลิปที่จะมารีวิวลิปลากาสนะคะ ตัวที่เฟนจะมารีวิวจะเป็นเบอร์ศูนย์ห้าค่ะ ลิปลากาสตัวนี้เขาทำออกมาใหม่ฮิตมากๆเลย ตอนนี้เฟนก็ยังไม่ได้ทาลิปทาอะไรเลยนะคะ ปากซีดมาก อันนี้เป็นปากปกตินะไม่ได้ทาอะไร เดี๋ยวเราจะมาลองลากาสกันนะคะ แล้วก็จะมาแกะตรงก้น ปริมาณที่เขาให้มาจะเป็นสองกรัมนะคะ ให้มาแค่สองกรัมเอง แต่หลอดใหญ่มากทุกคน รอบลิปจะเป็นแบบนี้ค่ะ เรามาลองกัน อืม เนื้อของเขาหอมมาก ที่เห็นเสียงแบบนี้ไหม ที่เห็นเสียงเปลี่ยนไปไม่ต้องสงสัยนะคะ เพราะว่าเป็นภูมิแพ้ ภูมิแพ้กรุงเทพ ดึงแรงขึ้น ดึงแรงหน่อย จะเป็นแบบนี้ คือกลิ่นหอมมากอะทุกคน ตรงตัวตรงนี้เขาก็จะติดศูนย์ห้าให้อีกรอบหนึ่ง เรามาลองกันเลยนะคะ ทุกคนตรงก้นเขาตั้งได้นะ เขาตั้งกับพื้นได้ เขาไม่ได้กลมแบบว่ากลมไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ ขอมองต่ำนะ ทุกคนเนื้อคอสคือฉ่ำมาก สีที่ทาอยู่ตอนนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์ห้านะคะ ทาแล้วหน้าดูสว่างมากเลยอะ หรือปัดแก้มอ่อนเกินไป อันนี้จะเป็นแสงธรรมชาตินะคะทุกคน ว้าย ก็ให้ลุคที่ดูแพงนะคะ ลิปตัวนี้เขารีวิวว่า ทาแล้วจะออกแบบว่า ทาแล้วจะดูแพงสวยหรูอะไรอย่างนี้ ลิปเขาจะทำออกมาทั้งหมด หก เบอร์ค่ะทุกคน ศูนย์หนึ่ง นี่คือเขาบอกว่าว้าวมากทุกคนเขาแบบ เอาไว้เป็น signature ทาทับของทุกตัว แล้วก็ตัวลากาตัวนี้นะคะ เขาแนะนำให้ทา ใครที่อยากชอบผสมสีชอบแบบเออ adapt อะไรแบบนี้อยากเปลี่ยนสีอยากเพิ่มความฉ่ำก็ควรทา สองเบอร์ อย่างเช่น ศูนย์ห้า ศูนย์สอง อะไรอย่างนี้นะคะ แต่มันแพงไงทุกคนมันก็แท่งละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ มันแพงไงก็เลยเอามาแท่งเดียว เอามาลองก่อนนะคะ ก็พอลองแล้วถูกใจมาก ความติดทนเหรอ ทาแล้วจะให้เช็ดออกเหรอ ถ้าด้วยความซับนะ ก็ติดอะทุกคน ก็ติดน่ะ ติด ถ้าเช็ดออกเลยนะ เช็ดออกจะออกเพียงเท่านี้นะคะ นี่ เห็นไหม เขาจะทิ้งความเป็นสีไว้ แต่ความวาวของเขาอ่ะจะหายไปเลย ความวาวจะอยู่ที่ลิปค่ะทุกคน เวลาเราเช็ดสีจะยังติดอยู่ที่ปากอยู่นะคะ ก็ถือว่าติดทนนะของเขาอ่ะ เป็นสีที่โอเคเลย เหมือนเช็ดออกมาจะเป็นสีที่อ่อนกว่านิดนึง จะไม่ให้ความฉ่ำนะคะ เรามาทา ทับไปอีก เช็ดออกไง เนี่ย นิดเดียวพอ แค่นี้ก็ฉ่ำแล้วค่ะ ใครที่ชอบก็ไปซื้อตามกันได้นะคะ ตัวลากาสตัวนี้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว